ฮัลโหลสวัสดีจ้า ไปไปไป วันนี้เรามาสำรวจเนาะ สายไฟสายอะไรนะว่ามันอยู่ยังไงนะ ก็ปกติดีนะ มาดูแล้วก็ปกติดีจ้า โอ้โห
กล้องย่าสวยไหม
บอกสวยกว่ากล้องพ่อบอก
ของพ่อมันมัว
มันเก่าแล้ว <laughs> ไป นี่ไงติดป้ายประกาศขายอยู่ แต่มันยังไม่ได้ขาย ลกละ
25 ไร่
25 ไร่กับ27 ไร่ เข้าหมู่บ้านและเข้าหมู่บ้าน อ้อมต้นไม้ต้นนี้ ยังไงบ้านผู้ใหญ่บ้าน
อืม
แต่ก็ขโมยขโจรไม่ยักกะจะกลัวผู้ใหญ่บ้านเรา
บ่ บ่แม่นยาเลยแล้วบ่
เลยนะ ย่าตั้งใจจะมาเข้าทางนี้ ทางหลังขี้เกียจเดินไกล มันจะมีทางลัดไปนะ
อืม
เข้าใจแล้ววะ อันนี้ก็คือมาท้ายสวนเรา ถ้าไปจอดตรงนั้นเราก็ต้องจอดรถแล้วก็เดินไปไกล นี่ย่ามาตรงที่มันขับรถสบายสบาย มีหอมมีหอมมีหอม มีร่มโอ้ทางเล็กนะเนี่ย ย่าว่าจะมาจอดแถวนี้แหละ มา ก็มาย่ามา
น่าจะไปปะ
ย่าจะลงไปนี่ไปด้วยกัน นี่ไงไปดูตรงนี้แหละที่ว่าเขามาไถ ลัดลงไปตรงนั้น เอาลูกล็อกรถ ไป ประตูไม่แน่น <laughs> ล็อกไหม นะเรียบร้อย ไปดูซิว่าหญ้าเขาขึ้นไหม นี่ไง เขาไถ มาทางนี้ลูก กับแปนอยู่ได้เหรอเนาะเต้นเนาะ แปนอยู่ มองนี่เขาขนาดสิไทยออกเห็นบุดเบิดหอดหัวผุนเนาะ <laughs> จังใดดอก ไม่ไถถึงรั้วเลย
นี่เขาเช่าปลูกมันเหรอ
ปลูกหญ้านี่ไง ปลูกหญ้าไว้เถเลี้ยงงัวแม่ลูก
โอ้
นี่ที่ดินหญ้ามาถึงนี้ นี่ ย่าทำสัญลักษณ์ไว้ให้เขาดูอยู่นี่ แต่ว่าเขาก็เลยไป นี่ ของเรามาถึงนี่ เสาโฉนดอยู่นี่นี่ได้ลูกหลักโฉนด นี่ ที่ดินย่ามาถึงนี่ แล้วก็ลงไปทางโน้น อันนี้ที่ดินน้องพีม แต่ว่าย่าก็ให้เขาเช่าของพีมอยู่2 ไร่ บวกกัน เขาต้องการเช่า3 ไร่ไง แม่นปะ
แม่
มาดู นี่แหละ ย่าก็เลยอยากมาดูว่าเขาเอาไปทางไหนยังไง มันก็ขึ้นอยู่นะ เพื่อนละกลัวแต่มันจะไม่ขึ้น เพื่อนหันยานแต่หญ้าบ่ขึ้นไหมลูก ขึ้นอยู่ <laughs> ส่องดู <laughs> ส่องดูมันสินะ ส่องดูมันสิ ขึ้นขึ้นขึ้น โอ้ยเขาคือบ่ไถเขาไปฮอดซิดพุ่นนะ ซิดหัวพุ่นเนาะลูกเนาะ ให้มันแปน อันนี้เดี๋ยวต้นแดง ต้นแดงอยู่ที่ดินเฮาได้นี่ ต้นไม้แดงน้อยนี่นี่ นี่ต้นนี้เฮ็ดเสาเฮือนได้ได้นี่ลูก อันนี้มันอยู่ในดินเราใช่ไหม เพราะว่าเสารั้วอยู่โน่นเสารั้ว อยู่ในที่ดินเรา เขาปลูกมะฮอดนี่มองนี่บ่ได้ปลูกนี่ เขาปลูกมะฮอดนี่หญ้าเบิด ดีดอกเพิ่นเฮ็ดให้มันแปลนก็ได้ เสียอย่างเดียวบ่ยับเข้าไปนี่จักหน้อย <laughs> เพิ่นเก่าแต่เนี่ยก็ ล้มรถเพิ่นมาติลูก เพิ่นระบบหมุนเข้าไปนี่ให้ หญ้ากับพวกงามอยู่ นี่เด้ เป็นแถวนี่ลูกเพิ่นปลูก บ่ได้ว่าอีหยังล่ะนี่
จะนึกว่ามัน
<laughs>